ของบอสโจโยธิน
พี่น้อง แจ้งจ้างฟางครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณหลายๆ
พี่น้องเต้ยลาจนอีตะเวนขึ้น
สาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ สิบเจ็ดกรกฎาคมครับ บอกฉายทุกโรงทั่วประเทศ
ลบ
ขอบคุณครูเอกเด้อ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจคร
มาพี่น้อง เต้ยลาอีตะเวนขึ้นครับ
ับ ขอบคุณทุกๆคนด้วย เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เอฟ ซี ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยท้ายสุดนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
อ่าพี่น้องจะแดดออก อีนัดเฮียเฮียเนาะสู อีดอก ไม่เป็นไรเราก็จะล้างอยู่แล้ว แต่มันก็ความเฮี้ยของมันไง ป๊าด น้องโบ๊ทคือหมานทุกวันเลยนะช่วงเนี้ย
บ่ซุมื้อดอกครับพี่เปา
ทุกวันจ้า
สี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้ยหลายมื้ออยู่เห็นว่ากระเดย
ไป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 หาเก็บของเก็บข้าว
แสบตาแม่นตาไว้ก็แยงตาอยู่ว่าซั่น
เออแล้วก็ไปรับย้ำมาเว้นตัว
อันนี้ก็ไม่ได้คือตายดิพี่พี่เปา
ไปเฮา
ไหวไหมครับ
อันใดเป็นอย่างที่จะได้กองเส้นทางนั้น นี่เนี่ย หูดเสียบเห็นไหม เอาเขามานี่นี่คือเอาแท้ พอเห็นค่ะ เซฟอยู่เซฟตลอด เอายังบ่ทันได้แล้วน้ำหมู่อยู่ติ
พี่น้องมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องมากก็ได้เป็นพี่น้อง
อ๋อโอเคครับ คือ นี่ด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง เช้านี้นะครับ เต้ย เต้ยลาจนแจ้งโคโลเลยนะครับ กลางแจ้งสด จะได้ไปเก็บของเก็บข้าว เอาทางนี้คือสะอาดแท้ อ๋อแสดงว่าเพิ่นเก็บไปแล้ว เช้านี้นะครับ แจ้งจน อีตาเวนจะขึ้นโจกตานะครับ ข้างในก็กำลังเก็บของครับ หมอลำเก็บของบ่ทันแล้ว แผนกสังกะสี สังกะสีของวงครับ แล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำนะครับ ตอนนี้ ขนม อันนี้ขนมนี่แซ่บอยู่เด้แม่เอามาให้นี่ ห่อแดงๆนี่ มึงเอาไปกินโลด ห้องกูกันห้องกูกับเปียกคือกันล่ะตอนนี้ อันนี้เราได้มานั่งอยู่ในสารงศาลา อันนี้ทำการเบิก เบิกน้ำแน่ เบิกหาหมื่น บอกซอนนู้นแน่ว่าเบิกจากหาหมื่นแน่ เบิกเท่าละหาร้อยมาพอใส่หรอก แบกไปหาเซตหนาอาบน้ำแม่
แม่เขาเล่นน้ำวันนี้น่ะ
เป็นน้ำใส่
น้องสดน้ำใกล้ชั้นเคบอกแล้ว
จริงเหรออีกแล้วเหรอ ทำรายการเบิกอีกแล้วคู่ไก่ตอนเช้า เบิกทุกวันอาทิตย์นี้เหรอ อีตอบ น้ำมันแดงเนาะ น้ำไหลยืนมาฝักบัวใช่ไหม แดงแจ๋เลยใช่ไหม แบบแดงแจ๋เลยเหรอแสแบบแสแสเลยเหรอ โอ้ยของน้ำบ่อึดอยากแต่ว่ามันแดงแจ๋ คุณอุปกรณ์ฉันอยู่พุ่น ต่อกองออยอยู่พุ่น วันนี้เรานอนพักแรมนะครับ หนึ่งวัน ร้านนวดใกล้ชั้นแหมอยากนวดแห้ง
ในสกุลเท่านั้นแล้ว
มันอยู่ไกลบ่ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้สักนี้ครับเดี๋ยวผมไปเบื้องน้ำก่อนว่ามันเป็นยังไงแดงแจ๋บ่